ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ ยี่สิบแปด เซี่ยเจิงอยู่ข้างหลังฝานฉางอี้เพียงไม่กี่ก้าว ทั้งสองคนเดินตามหลังกันไปครู่หนึ่ง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง จู่ๆเขาก็พูดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เป็นเพราะความผิดของข้าเอง ถ้าเขาไม่พูดถึงทรงเขียนก่อน คนเหล่านั้นที่อยู่หลังกำแพงโคมไฟ คงไม่หัวเราะเยาะนาง ฝานฉางอี้หยุดชั่วคราวเล็กน้อยแล้วพูดว่า ไม่เป็นไร เจ้าช่วยข้าแล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นข้าโกหกเจ้าก่อน เซี่ยเจิงเงยหน้าขึ้นมอง เจ้าโกหกข้าเรื่องอะไร ฝานฉางอี้จับผมของนาง แล้วพูดอย่างเขินอายเล็กน้อย ข้ากลัวว่าเจ้าจะเข้าใจความคิดของข้าที่มีต่อเจ้าผิด ดังนั้นข้าจึงจงใจบอกว่าข้าปล่อยวางจากเขาไม่ได้ เซี่ยเจิงได้ยินสิ่งนี้ มีอารมณ์อื่นๆอีกสองสามอย่างในดวงตาของเขา เขาพูดว่า ข้าคิดว่า เจ้าเศร้า ฝานฉางอี้มองเขาแล้วพูดว่า จะเป็นไปได้อย่างไร พวกเขาทั้งสามเดินออกจากถนนที่มีการแสดงต่างๆ แล้วบริเวณโดยรอบก็กลายเป็นที่รกร้าง ตามตอกซอกซอยที่พวกเขาเดินผ่านเป็นครั้งคราวก็มืดอันน่ากลัวอาจารย์ถามว่า นี่คือทางไปหออี้เซียงหรือ ไม่ใช่ หลังจากที่ฝานฉางอี้พูดอย่างนั้น นางก็วางฉางหนิงเอาไว้ในอ้อมแขนของเซี่ยเจิง รอสักครู่ เจ้าปิดตาของหนิงเหนียง แล้วก็พานางไปก่อน เซี่ยเจิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถามว่า เจ้าจะทำอะไร ฝานฉางอี้พบมุมมืด จึงพาเขาไปคุยตรงนั้น หยิบถุงผ้าลินินใบใหญ่ และหยิบไม้ซักผ้าที่นางซื้อมาเมื่อเช้ามาจากตลาด แยกเขี้ยวเสือน้อยของนางแล้วบอกว่า คนชุดเหลืองผู้นั้นปากร้ายขนาดนี้ แน่นอนว่าข้าต้องตีเขาระบายความโกรธ ดวงจันทร์บนท้องฟ้าท่ามกลางอากาศเย็นจัด รวมทั้งดวงดาวนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เย็นเยือก ชายคนหนึ่งในชุดสีเหลืองดอกซิ่ง เดินออกจากถนนที่จัดงานเทศกาลโคมไฟ และเดินไปที่ถนนบุปผา เทศกาลโคมไฟคึกคักไปด้วยผู้คน ถนนและตอกซอกซอยอื่นๆ ที่ไม่มีแสงไฟส่องสว่าง ดูเหมือนสัตว์ร้ายที่หลับไหลอย่างเงียบๆ ในตอนกลางคืน ทั้งน่าขนลุกและอันตราย แต่โชคดีที่ฝั่งตรงข้าม มีถนนสายเดียวก็คือถนนบุปผา ที่มีโคมสีแดงห้อยสูงๆ แสงไฟก็กลับมาสวยงามอีกครั้ง เมื่อชายชุดเหลืองเดินไปตามทางเดียว ที่ออกจากเทศกาลโคมไฟจู่ๆ ก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นบดบังการมองเห็นของเขา ชายเสื้อสีเหลืองตกใจมาก จนแทบจะกรีดร้อง เมื่อถูกทุบตีที่หน้าท้องอย่างรุนแรง ความเจ็บปวดสาหัสทำให้เขาขดตัวลง และทำไม่ได้แม้แต่จะกรีดร้อง จู่ๆเสียงของเขาก็สูญเสียพลังไป ทันทีที่เขาถูกเตะที่บั้นท้ายอย่างแรง เขาก็ล้มลงในตรอก และไม้ก็ตกลงมาใส่เขา ชายชุดเหลืองถูกทุบตีจนร้องไห้หาบิดามารดา แล้วขดตัวอยู่ในกระสอบ เอามือกุมศีรษะ ท่านผู้ข้าหยุดตีได้แล้ว หยุดตีเถิด ข้ามีเงิน ข้าจะให้เงินทั้งหมดที่ข้ามี ปล่อยข้าไปเถิดท่านผู้ข้า ไม่มีใครตอบ แต่เขาถูกต่อยเข้าที่หน้าหลายครั้งในกระสอบ ชายชุดเหลืองยิ่งร้องนั่นอย่างทุกข์ใจ คนเดินเท้าที่ผ่านไปมา ได้ยินเสียงกรีดร้องจากตรอกมืดมิด พวกเขากลัวจะเดือดร้อนจนไม่กล้าเข้ามาช่วย พวกเขาจึงวิ่งหนีไปไกลๆ ก่อนจะตะโกนว่า เร็วเข้า ท่านเจ้าหน้าที่ ในตรอกมีคนโดนตี เมื่อฝานฉางอี้ได้ยินสิ่งนี้ นางก็หลบหลีกความผิดอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังจากเก็บไม้ซักผ้าออกไปแล้ว นางก็ดึงกระสอบที่คลุมร่างส่วนบนของชายชุดเหลืองออกมาอย่างระมัดระวัง แต่มันถูกดึงแรงเกินไป จนทำให้ชายชุดเหลืองฟันหน้าหักหนึ่งซีก และกรีดร้องดังมาก จนได้ยินไปถึงถนนบุปผาในระยะไกล ฝานฉางอี้ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้ายุ่งเหยิงมาจากถนน นางก็ไม่สนใจสิ่งอันใด วิ่งไปอีกฟากของตรอก เพื่อที่จะพรางตัว นางจงใจเลือกตรอกมืดที่หันหน้าไปทางถนนทั้งสองด้าน เพื่อให้ง่ายต่อการหลบหนี เซียเจียงและฉางหนิงกำลังรออยู่ท้ายตรอก ทั้งสองฝ่ายพบกัน รีบออกจากสถานที่เกิดเหตุ โดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากเดินไปตามถนนสองสาย เซียเจียงก็ถามว่า เจ้าทำอะไรคนผู้นั้น เมื่อฟังเสียงกรีดร้อง ดูเหมือนนางไม่ได้ทุบตีคนเพียงอย่างเดียว ฝานฉางอี้กล่าวว่า ข้าไม่ได้ทำอะไรเขาเลย เขาแค่โง่เกินไป เมื่อข้าดึงกระสอบออก เขาก็สะดุดล้มแล้วฟันหัก เซียเจิงเหลือบมองนางไปด้านข้าง ราวกับเขาไม่เชื่อคำพูดของนาง ฝานฉางอี้ ข้าไม่ได้โกหกจริงๆ เซียเจิงถาม คนอื่นๆ ยังจำเป็นต้องได้รับบทเรียนอีกหรือเปล่า ฝานฉางอี้คิดอยู่ในใจว่าคนผู้นี้คิดอย่างไรกับนางกันแน่แล้วกล่าวว่า ไม่มีแล้ว การตีพวกเขาทั้งหมดในวันเดียว จะเป็นการบอกพวกเขาอย่างชัดเจน ว่าเป็นข้าเองที่ทำร้ายพวกเขา แต่คนผู้นี้พูดจาสกปรก วันนี้ข้าจึงตีเขาเพื่อคลายความโกรธ ส่วนคนอื่นๆ จะได้ใช้โอกาสนี้เพื่อสอนบทเรียนเขาอย่างช้าๆ ขณะเดียวกันชายชุดเหลืองยังคงนอนร้องไห้อยู่ในตรอกที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือในที่สุด ดวงตาทั้งสองข้างของเขาช้ำ ฟันหน้าข้างหนึ่งหัก ปากของเขาเต็มไปด้วยเลือด และมีเลือดกำเดาไหลออกมาสองสาย อยู่ใต้จมูกของเขา เมื่อเห็นแสงไฟจากคบเพลิง ในที่สุดเขาก็เห็นว่าฟันหน้าเขาตกอยู่ที่พื้น เขาร้องไห้อย่างรันทด ฟันของข้าหักแล้ว แล้วต่อไปข้าจะเป็นขุนนางได้อย่างไร เขาเป็นหลานชายของนายอำเภอ เขาตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ ทำไมเจ้าไม่ไปสอบสวน จับตัวคนร้ายที่ทุบตีข้ามาลงโทษให้ได้ เจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรในตอนนี้ปาดเหงื่อแล้วก็ถามว่า ช่วงนี้ท่านมีศัตรูบ้างหรือไม่ ในตอนท้ายของประโยคในที่สุดชายชุดเหลืองก็จำสิ่งที่เกิดขึ้นในเทศกาลโคมไฟคืนนี้ได้แล้วพูดว่า คืนนี้ข้ามีเรื่องบาดหมางกับอดีตคู่หมั้นของพี่ซ่ง ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีที่จะพูดถึงท้ายที่สุดแล้วผู้คนจำนวนมากในเทศกาลโคมไฟต่างพูดไม่ออกเมื่อพวกเขาเห็นนักศึกษาที่มีความสามารถหลากหลายคนจากสำนักศึกษาประจำอำเภอของพวกเขาถูกเขยแต่งเข้าทุบตีเขาหยุดพูดแล้วถามว่า พวกพี่ทรงเหยียนพวกเขาถูกพวกอันธพาลทุบตีด้วยหรือเปล่าบาดเจ็บมากหรือไม่ ทันทีที่เจ้าหน้าที่ส่ายศีรษะเขาก็พูดทันทีว่าหญิงร้านขายเนื้อแล้วเขยแต่งเข้าที่อ่อนแอของนางพวกเขาคงไม่กล้าตรวจสอบครอบครัวที่ข้าพูดไปเมื่อครู่อย่างละเอียด เจ้าหน้าที่จึงไปสืบคดีแต่ได้นำตัวคนส่งลงหมอใกล้เคียงเพื่อรักษาตัวเมื่อฝานฉางอี้มาถึงห้องพักชั่วคราวที่หออี้เซียงพนักงานยังไม่ได้พักผ่อนเมื่อเห็นพวกฝานฉางอี้เดินเข้ามาก็ยิ้มแล้วถามว่า เทศกาลโคมไฟสวยงามหรือไม่ ฉางหนิงหลับไปบนไหล่ของเซี่ยเจิงระหว่างทางกลับที่พักฝานฉางอี้ยังคงมีความผิดติดตัวเล็กน้อยเนื่องจากการทุบตีคนดังนั้นนางจึงพูดอย่างคลุมเครือ งามทีเดียวมีคนอยู่ทุกหนทุกแห่งค่อนข้างมีชีวิตชีวา พนักงานพาพวกเขาไปที่ห้องหนึ่งเปิดประตูและพูดว่า นี่เป็นห้องเดียวที่ว่าง พอให้พวกเจ้าค้างคืนได้หนึ่งคืนฝ่ายฉางอี้ขอบคุณแล้วขอกาน้ำร้อนเอาไว้สักใบหลังจากเช็ดมือและใบหน้าของฉางหนิงไปสักพักนางก็อุ้มฉางหนิงลงนอนนางครางที่ตนเองพบว่ามีน้ำร้อนเหลืออยู่ไม่มากในการต้มน้ำมันดึกแล้วนางจึงไม่อยากเรียกคนใหม่ นางจึงเทน้ำหลังจากล้างหน้าไปทางอ่างแช่เท้าเมื่อเซี่ยเจิงล้างหน้าด้วยน้ำร้อนที่เหลืออยู่ในหม้อนางก็ยังคงแช่เท้าอยู่ในอ่างแช่เท้าเมื่อเห็นว่าเซี่ยเจิงกำลังหยิบน้ำที่ล้างหน้าเททิ้งนางก็รีบพูดว่า เทลงในอ่างแช่เท้าสิ เซี่ยเจิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินไปที่อ่างแช่เท้าเมื่อฝานฉางอี้เห็นสิ่งนี้นางก็ยกเท้าขึ้นวางเท้าไว้บนขอบอ่างเพื่อให้เทน้ำได้ง่ายขึ้นเป็นเพราะเท้าของนางไม่รับแสงแดดตลอดทั้งปีเท้าของนางจึงขาวมากเผยให้เห็นสีที่อบอุ่นเหมือนหยกภายใต้แสงเทียนมีไฟสีดำเล็กๆที่ข้อเท้าของนางเซี่ยเจิงเพียงเหลือบมองและลดสายตาลงเพื่อปกปิดสายตาของเขาในเมืองหลวงหากบุรุษเห็นเท้าของสตรีก็เท่ากับพรากความบริสุทธิ์ของสตรีประเพณีพื้นบ้านในเมืองชายแดนแห่งนี้เปิดกว้างมากกว่าในเมืองหลวงสตรีที่ซักผ้าริมตลิ่งมักจะเดินเท้าเปล่าและดูเหมือนพวกนางจะไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้นางเป็นคนไทยกังวลมาโดยตลอดดังนั้นการเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่ถือว่าเป็นการผิดจารีตแต่เซี่ยเจิงยังคงรู้สึกแปลกเล็กน้อยฝานฉางอี้เห็นเขานั่งอยู่ห่างออกไปหลังจากเทน้ำทิ้งแล้ว เจ้าไม่แช่เท้าหรือเซี่ยเจิงพูดว่าเจ้าแช่ก่อนแล้วข้าจะไปเอาน้ำเย็นมาแช่ทีหลัง ฝานฉางอี้จ้องมอง วันนี้อากาศหนาวเจ้าอยากแช่เท้าด้วยน้ำเย็นพรุ่งนี้อยากเป็นหวัดหรือ ระหว่างที่รู้จักกันได้นานกว่าหนึ่งเดือน นางก็ค้นพบว่าเหยียนเจิ้งเป็นคนชอบความสะอาด นางคิดว่าเขาไม่ต้องการแช่เท้าด้วยน้ำที่นางใช้และพูดว่า ครอบครัวของเราเคยชินกับการแช่เท้าด้วยกัน ข้าลืมเรื่องอาการรักความสะอาดของเจ้าไปเลย ข้าจะไปบอกเสี่ยวเอ้อให้ไปต้มน้ำให้เจ้า เสี่ยเจิงขมวดคิ้วในที่สุดก็พูดว่า ไม่จำเป็น น้ำนี้ก็พอ สกุลฝานรักความสะอาด เปลี่ยนรองเท้าและถุงเท้าบ่อยๆ นางจึงไม่ดูสกปรกเมื่อหลังการใช้งาน เป็นเพราะเขาสับสนเล็กน้อย เมื่อนางแช่เท้าลงในอ่าง เมื่อเห็นรอยน้ำที่ขอบอ่าง และเท้าของนางก็วางอยู่บนนั้น ก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาโดยไม่รู้ตัว คิ้วของเซี่ยเจิงขมวดแน่นยิ่งขึ้น ทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้าไป และเขาก็รีบลุกขึ้นไปเทน้ำ ฝานฉางอี้นั่งที่โต๊ะและอ้าปากค้างเมื่อเห็นสิ่งนี้ เมื่อเขากลับมานางก็พูดด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเจ้าเป็นโรครักความสะอาด ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องบังคับให้ตนเองทำเช่นนี้ เซี่ยเจิงมองดวงตาที่จริงใจ และก็ชัดเจนของนางภายใต้แสงเทียน พร้อมกับแสดงความเกลียดชังตนเองบนคิ้ว ที่สวยงามของเขาและพูดว่า มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด มีเพียงเตียงเดียวและผ้านวมผืนเดียวเท่านั้น เขาวางอ่างไม้กลับเข้าไปในห้อง แล้วก็เดินออกไป เจ้าควรพักผ่อนได้แล้ว ฝานฉางอี้คิดว่าชายผู้นี้แปลกนิดหน่อย แล้วจึงถามว่า แล้วเจ้าล่ะ เขาไม่สามารถนั่งข้างนอกทั้งคืนได้ พนักงานเพิ่งบอกว่าเหลือห้องเดียว เซียเจิงกล่าวว่า ข้าจะไปดูว่าสามารถค้างคืนกับคนงานของหออี้เสียงได้หรือไม่ ฝานฉางอี้ยังคงสับสนเล็กน้อย กระทั่งประตูปิดลง หลังจากที่เขาหายไป เหตุใดเขาจึงปฏิบัติต่อนางเหมือนนางเป็นโรคระบาด กระสอบทำให้เขากลัวหรือเปล่า หรือว่าอ่างแช่เท้านั้นสกปรกเกินไป หิมะที่กระเด็นตกลงมาใต้ชายคา มีชั้นบางๆสะสมอยู่บนขั้นบันได เซี่ยเจิงยืนพิงเสาพร้อมกอดอก ดวงตาของเขาปิดลงครึ่งหนึ่ง และก็ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ตะเกียงเหนือศีรษะของเขาส่องแสงอันอบอุ่น ทอดเงาดำใต้เปลือกตาของเขา บนขนตาเรียวยาว เขาเคยเห็นความงามมามากมาย และเขายังได้เห็นนางระบำเต้นระบำเท้าเปลือยเปล่า เมื่อเว่ยเหยียนจัดงานเลี้ยงรับรองแขก เขาจำรูปลักษณ์เท้าของหญิงสาวที่เต้นระบำไม่ได้อีกต่อไป สิ่งเดียวที่เขายังจำได้ก็คือกำไลข้อเท้าสีทอง ที่มีระฆังบนข้อเท้าของนาง ซึ่งส่งเสียงกริ้งไปกับการระบำราวกับคำเฉยเงียบๆ เมื่อเขาเห็นเท้าของฝานชางอี้ เขาก็นึกถึงกำไลสีทอง ที่เท้าของนางระบำในทันที มันรู้สึกไร้สาระ ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเกลียดชังตนเองในใจ ที่ทำให้นางขุ่นเคือง เซียเฉิงขมวดคิ้วอย่างฉุนเฉียว เขาอาศัยอยู่ใต้ชายคาคนอื่นมาตั้งแต่เด็ก เพื่อที่จะรักษาเจตจำนงของบิดาเอาไว้ เขาได้ศึกษาศาสตร์แห่งสงคราม ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อย่างขยันขันแข็ง นอกจากนี้เว่ยเหยียนยังเข้มงวดอีกด้วย วินัยที่เข้มงวดของเว่ยเหยียนที่มีต่อเขาและเว่ยซวน แม้แต่คนที่รับใช้รอบตัวพวกเขา ก็ยังเป็นบ่าวรับใช้ชาย ไม่ใช้สาวใช้ หลังจากที่เขาไปที่สนามรบ เขามุ่งความสนใจไปที่การสังหารศัตรู และไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเว่ยซวนต่อต้านเขาเพราะเห็นเขาปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เว่ยเหยียนกำหนดอย่างเคร่งครัด หรือว่าเขาแค่มีความคิดที่ไม่เชื่อฟัง มักจะไปหอนางโรมเลี้ยงดูสตรีนอกบ้าน ซึ่งเขามักถูกเว่ยเหยียนลงโทษประจำ ในเวลานั้นเว่ยซวนล้อเลียนกับเขาเป็นสุนัขที่เชื่อฟังและถามว่าเขารู้หรือไม่ว่าอบอุ่นเป็นเช่นไร เซียเจิงมีความคิดแบบเดียวกับเว่ยเหยียน และรู้ว่าคนคนนี้ไม่มีวันพัฒนาได้ เช่นเดียวกับเว่ยเหยียน เขาดูถูกพฤติกรรมของผู้มีอำนาจในเมืองหลวง และรู้สึกว่าการแสวงหาความฟุ่มเฟือยเหล่านี้จะทำให้คนอ่อนแอเท่านั้น ในอนาคตเมื่อเขาจะแต่งภรรยา เขาจะแต่งงานกับสตรีที่สามารถรับผิดชอบสกุลเซี่ยได้เท่านั้น ไม่ใช่สตรีที่อ่อนแอเปราะบางเหมือนมารดาของเขา ในสนามรบอาวุธไร้ตา และบางทีวันหนึ่ง เขาอาจจะตายในสนามรบเหมือนบิดาของเขา เขาไม่ต้องการให้ใครตายเพื่อเขา เขาต้องการเพียงภรรยาที่จะดูแลครอบครัวหลังจากเขาจากไปแล้ว บุตรชายของตระกูลขุนนางทุกคนในเมืองหลวงทั้งหมดเลือกภรรยาตามมาตรฐานนี้ แต่ทุกวันนี้มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับเขา ภาพของฝานฉางอี้ปรากฏขึ้นหลายต่อหลายครั้ง โดยที่ไม่รู้ตัว คนที่เชือดหมู ตีคนกัดฟันและอดทน นางเก่งมาก แม้จะแข็งแกร่งกว่าสตรีหลายคน จากครอบครัวชั้นสูง แต่สภาพแวดล้อมที่นางเติบโตขึ้นนั้น เรียบง่ายไป นางไม่สามารถรับมือกับสัตว์ประหลาดในเมืองหลวงได้ และท้ายที่สุด นางจะไม่สามารถเป็นภรรยาของสกุลเซียได้ เมื่อตระหนักถึงสิ่งที่เขาคิด เซียเจิงก็ตกตะลึง เมื่อพนักงานถือตะเกียงตรวจดูลานบ้าน นางเห็นเขายืนอยู่ที่ระเบียงจึงถามว่า น้องชาย ทำไมไม่กลับไปพักผ่อนที่ห้อง เซียเจิงรวบรวมความคิดของเขาและพูดว่า ข้าตามหาเจ้าอยู่ ข้าว่าจะขอค้างคืน กับคนจากหออี้เสียงได้หรือไม่ พนักงานถามอย่างสับสน เจ้าเป็นสามีของแม่นางฝาน ทำไมไม่นอนห้องเดียวกับนาง เซียเจิงหาข้อแก้ตัว ไม่สะดวกสำหรับนาง นางยังมีน้องสาวอีกคน พนักงานคิดว่าตนเอง ฉางหนิงอายุแค่ไหนกัน แต่เมื่อพิจารณาว่าฉางหนิงอายุจะน้อยแค่ไหน นางก็ยังเป็นเด็กสาว จึงพยักหน้าและพูดว่า เป็นเพราะข้าไม่ใส่ใจเอง คนของหออี้เซียง นอนห้องละสองคนจะไม่มีห้องว่าง แต่มีชายคนหนึ่งกรนเสียงดัง จนคนข้างๆนอนห้องเดียวกันไม่ไหว ถ้าเจ้าไม่รังเกียจก็ไปที่ห้องของเขา และก็พักผ่อนในคืนนี้ก็แล้วกัน เซียเจิงแค่บอกว่าเขาไม่รังเกียจ และพนักงานก็พาเขาไปที่ห้องของชายคนนั้น ในขณะที่เขายังคงอยู่นอกประตู ก็ได้ยินเสียงกรนราวกับฟ้าร้อง เซียเจิงเงียบไปครู่หนึ่ง พนักงานผลักเปิดประตู และเสียงเอี๊ยดของเพลาประตู ก็ทำให้ชายคนนั้นตื่น นางพาเซียเจิงเข้าไปในห้อง จุดตะเกียงน้ำมันและชี้ไปที่เตียงเดี่ยวว่างข้างๆกัน คืนนี้เจ้านอนที่นี่ เซียเจิงขอบคุณนาง และพนักงานก็หยิบตะเกียงออกไป เขาถอดเสื้อคลุม แล้วนอนบนเตียงโดยใช้แขนเป็นหมอน แต่เขาไม่ได้ง่วง คนบนเตียงฝั่งตรงข้ามก็กรนเสียงดัง จนคิดไม่ออกว่าจะหลับตาลงอย่างไร หลังจากอดทนเป็นเวลาหนึ่งเคอเซียเจิงก็ลุกขึ้น และเดินไปที่ขอบเตียงของชายคนนั้น เขาฟันชายคนนั้นที่หลังคอด้วยมือ และชายคนนั้นก็หมดสติ และการกรนของเขาก็หยุดลงทันที เซียเจิงเอนตัวลงบนเตียงอีกครั้ง แต่เขายังคงไม่ง่วงนอน เขาไม่เคยคิดที่จะอยู่กับฝานฉางอี้มาก่อน แต่คืนนี้เขาคิดถึงการมีภรรยา และเขาก็รู้สึกหงุดหงิดอย่างอธิบายไม่ถูก เขารู้ว่ามันไม่เหมาะสมที่ฝานฉางอี้จะเป็นสะใภ้สกุลเซี่ย แต่หลังจากนี้เขากลับไปเมืองหลวง และเขาต้องแต่งงานจากสตรีตระกูลขุนนางที่มีการศึกษาดี และอัธยาศัยดี และสามารถช่วยเขาดูแลสกุลเซี่ยได้ เขาก็รู้สึกว่าปฏิเสธพวกนางโดยไม่รู้ตัว ดูเหมือนเขาจะพบหญ้าป่าที่มีพลังชีวิตแข็งแกร่งในถิ่นทุรกันดาร เขาชอบมันนิดหน่อย แต่เมื่อเขาขุดหญ้าป่านี้กลับบ้าน และเปรียบเทียบมันกับดอกไม้ และต้นไม้แปลกๆอื่น ผู้อื่นก็จะหัวเราะเยาะมัน หญ้าป่าเป็นของป่าและเติบโตในถิ่นทุรกันดารด้วยตัวของมันเอง หญ้าป่าที่ใส่ลงในกระถางกระเบื้องราคาแพง และดูแลอย่างระมัดระวัง จะไม่เป็นหญ้าป่าอีกต่อไป เขายกมือขึ้น วางมันไว้บนหน้าผาก และเม้มริมฝีปากแน่นในตอนกลางคืน วันรุ่งขึ้นฝานฉางอี้ตื่นก่อนรุ่งสาง ฉางหนิงยังคงหลับอยู่ หลังจากสวมเสื้อผ้าแล้วนางก็เดินออกจากห้องอย่างเงียบๆ และบอกให้พนักงานช่วยดูแลหนิงเหนียงแทนนาง จากนั้นนางก็ไปที่หออี้เซียง ผังอาคารของหออี้เซียงในอำเภอนี้คล้ายคลึงกับในตำบลหลินอัน แต่มีความหรูหรามากกว่า พวกพนักงานที่โถงหักยังมาไม่ถึง แต่คนครัวมาถึงแล้ว มีคนดูแลหัวหมูที่ต้องหมักเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องปรุงเองด้วยซ้ำ นางเตรียมน้ำหมักเท่านั้น อีเฉียนเฉียนพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับคนครัวหลายคนว่าอาหารจานไหนควรยกออกไปก่อน จานไหนควรยกออกไปทีหลัง และอาหารจานสุดท้ายควรเป็นอะไร แม้ว่าฝานฉางอี้จะเป็นคนธรรมดา แต่นางก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้มีความสามารถเฉพาะเจาะจงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามอาหารบางจานก็สูญเสียรสชาติไป หลังจากทำไว้เป็นเวลานาน และหากอาหารถูกยกไปไม่ทัน เนื่องจากงานในครัวล่าช้า ก็คงจะเป็นเรื่องน่าเสียดาย สำหรับคนทั่วไปเรื่องปกติที่อาหารจะออกช้าไปบ้าง แต่สำหรับบุคคลเหล่านี้ที่สั่งอาหารจัดเลี้ยง อาหารจะล่าช้าไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เจ้าบ้านเสียหน้า เจ้าบ้านไม่เพียงพอจะมีเรื่องโต้เถียงกับหออี้เซียงเท่านั้น แต่ยังทำลายชื่อเสียงของหออี้เซียงด้วย หากปากต่อปากแพร่กระจายออกไป หลังจากที่อี้เฉียนเฉียนอธิบายรายละเอียด เกี่ยวกับกระบวนการต่างๆให้คนครัวฟัง นางเห็นฝานช้างอี้นั่งอยู่หลังเตา นางก็ลดตัวนั่งลงข้างๆ เพื่ออบอุ่นร่างกายและพูดว่า นี่เป็นเพียงวันที่สองของปีใหม่ ดังนั้นข้าจึงไม่ควรขอให้เจ้ามาที่นี่ เพื่อช่วยข้า ลำบากเจ้าแล้ว ฝานฉางอี้กล่าวว่า เจ้าของร้านอี้ต้องยุ่งกับหลายสิ่งหลายอย่าง ท่านลำบากมากกว่าข้านัก อี้เฉียนเฉียนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า การทำเงินไม่ใช่เรื่องง่าย หากเจ้าทำการค้านี้ได้ดี ชื่อเสียงของหออี้เซียงในอำเภอ จะได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์แบบ ตอนเปิดหออี้เซียง สกุลหวังแทบแทงข้างหลังหออี้เซียง และกิจการก็ซบเซา เมื่อบุคคลสำคัญในอำเภอกล่าวถึงหออี้เซียง พวกเขาจะพูดติดตลกเกี่ยวกับการขาดความเป็นมงคล ในวันเปิดหออี้เซียงในอำเภอให้ดีขึ้น อี้เฉียนเฉียนได้มอบของขวัญแปลกใหม่มากมาย ให้กับบรรดาฮูหยินในเมือง จากนั้นก็รับงานเลี้ยงเอาไว้ในวันนี้ ดูเหมือนนางจะนึกอะไรบางอย่างได้ และถามฝานฉางอี้ จริงสิ หมูตุ๋นของเจ้ามีสัญลักษณ์หรือเปล่า ฝานฉางอี้ดูสับสน นั่นคืออะไร อีเฉียนเฉียนตีตนเอง ต้องโทษข้าเองที่ยุ่งเกินไปลืมบอกเจ้าล่วงหน้า มันเหมือนกับหมูตุ๋นทั้งสกุลหวัง มีสัญลักษณ์ทำเอง ฝานฉางอี้ส่ายศีรษะ อีเฉียนเฉียนกล่าวว่า หมูตุ๋นของเจ้าอยู่ในหออี้เซียงของข้าก็เหมือนกับการแข่งขันหมูตุ๋นของร้านสกุลหวัง ที่หอจุ้ยเซียน ดังนั้นข้าจะต้องขอให้เขียนคำสองสามคำเพื่อให้มันดูดี ฝานฉางอี้รู้สึกงุนงง หมูตุ๋นก็ตักวางในจานบนโต๊ะแล้วไม่ใช่หรือ มันสำคัญด้วยหรือว่าจะมีสัญลักษณ์หรือไม่ อีเฉียนเฉียนกล่าวว่า เจ้าน่าจะเห็นมันตอนเข้ามา มีร้านค้าหลายแห่งที่ชั้นล่างเปิดให้เช่า มีชาของสกุลฝาง และสุราสกุลหลี่จำหน่ายที่นั่น ข้าจองที่ไว้สำหรับร้านหมูตุ๋นของเจ้า ให้เจ้าเคี่ยวมันแล้วนำมันออกไปขาย ไม่ว่าเจ้าขายอะไรก็ตาม จะต้องทำให้ชื่อเสียงของเจ้าเป็นที่รู้จัก ไม่เช่นนั้นหมูตุ๋นที่ใช้ในหออี้เซียง ก็จะไม่มีต้นกำเนิด แล้วผู้คนก็จะมองข้ามมัน ไม่ใช่ว่าข้าถูกครอบงำโดยหอจุ้ยเซียนหรอกนะ นางยืนขึ้นขณะพูดแบบนี้ ข้าจะขอคนหาบัณฑิตที่สามารถเขียนหนังสือสวย มาเขียนป้ายร้านให้เจ้าชั่วคราวแขวนเอาไว้ ฝานชางอี้นึกถึงเซี่ยเจิง แล้วก็พูดอย่างเร่งรีบ สามีข้าเขียนได้ ข้าจะไปบอกเขา อีเฉียนเฉียนลังเล ลายมือของสามีเจ้าเป็นเช่นไร ฝานชางอี้กล่าวว่า ลายมือของเขางดงามมาก ด้วยคำรับรองซ้ำแล้วซ้ำเล่าของนาง และอี้เฉียนเฉียนมีหลายสิ่งที่ต้องทำจริงๆดังนั้น นางจึงพูดว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าไปหาสามีของเจ้ามาที่นี่ตอนนี้ ถ้าไม่ได้จริงๆ ข้าจะสั่งให้คนเชิญบัณฑิตมา นางใส่หมูตุ๋นลงในหม้อแล้ว และตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ เฝ้าดูไฟ ฝานฉางอี้เห็นด้วยทันทีแล้วไปหาเซี่ยเจิง ในตรอกด้านหลังหออี้เซียง เซี่ยเจิงนอนไม่หลับเพราะเขากำลังคิดถึงบางสิ่งบางอย่างเมื่อคืน และหลังจากรุ่งสางเขาจึงหลับไป แต่ไม่นานเขาก็ถูกพนักงานที่มาเรียก ชายอีกคนหนึ่งตื่น เมื่อพนักงานปลุกเขานางก็พึมพำ เมื่อก่อนคนผู้นี้ดูไม่ขี้เกียจ ทำไมวันนี้เขาถึงยังนอนอยู่ตรงนี้ล่ะ ชายที่ถูกปลุกขึ้นมาตื่นมา มองดูสับสนไม่เห็นว่าเป็นเวลาเช้า จึงรีบแต่งตัวและลุกขึ้นทันที คอข้าดูจะแข็งแข็งรู้สึกปวดคอ พนักงานจึงพูดด้วยสีหน้าดุว่า เจ้าคงเกลียดคันและนอนมากเกินไป ชายผู้นั้นตื่นสายและรู้สึกผิดเล็กน้อย หลังจากสวมเสื้อผ้าที่มีรอยย่นของเขาก็ล้างหน้า และไปทำงานที่หออี้เซียงด้านหน้า ในขณะนี้ทั้งลานเต็มไปด้วยเสียงพูดจากหออี้เซียง ที่เดินไปรอบๆ และเซี่ยเจิงไม่มีความตั้งใจที่จะนอนต่อ หนวดสีเขียวบนคางของเขางอกออกมา หลังจากนอนไม่หลับทั้งคืน ฝานฉางอี้เข้ามา เห็นรอยสีดำคล้ำใต้ตาเขา นางถามอย่างสงสัย เมื่อคืนเจ้าไม่ได้นอนทั้งคืนใช่หรือไม่ พนักงานบังเอิญผ่านไปที่ลาน เมื่อนางได้ยินคำพูดของฝานฉางอี้ นางก็มองสีหน้าตกต่ำของเซี่ยเจิง เพราะเขานอนไม่หลับและพูดว่า ข้าบอกเจ้าเมื่อคืนนี้แล้วว่า ชายคนนั้นกรนเสียงดัง น้องชายถูกรบกวนจึงนอนไม่หลับหรือ เซี่ยเจิงไม่รู้จะตอบฝานฉางอี้และพนักงานอย่างไร จึงพยักหน้าอย่างลังเล ฝานฉางอี้มองเขาอย่างเห็นอกเห็นใจบนใบหน้าของนาง หลังจากที่พนักงานออกไปแล้วนางก็พูดว่า คืนนี้กลับบ้านไป เจ้าคงนอนหลับดีนัก แต่ตอนนี้ข้าต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้า อาจเป็นเพราะเขานอนไม่หลับ เซี่ยเจิงจึงมองดูริมฝีปากสีแดงของนาง และไม่ได้ยินสิ่งที่นางพูดอยู่พักหนึ่ง แต่เขากลับนึกถึงความฝันที่เขามีเมื่อเขาหลับไป ในความฝันพวกเขาหย่าร้างกัน ตามที่สัญญาเอาไว้ และนางก็แต่งงานกับคนอื่น นางยังคงสวมชุดแต่งงานวันที่พวกเขาแต่งงานกัน เขามองเห็นรูปร่างหน้าตาของชายที่นางแต่งงานด้วยไม่ชัดเจน แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของนางนั้นเป็นเช่นนั้น สดใสจนน่าตื่นตา ดูเหมือนนางจะแต่งงานกับชายที่ตรงใจของนาง เขาไม่สามารถบอกตนเองได้ว่าเขารู้สึกอย่างไรในใจ แต่มันก็ไม่น่าพอใจ เมื่อมองดูฝานฉางอี้ มุมริมฝีปากของเขาก็เม้มลงเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่ฝานฉางอี้พูดจบ นางก็เห็นว่าเซี่ยเจิงไม่ตอบ เขากลับมองดูนางด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง เจ้าได้ยินที่ข้าพูดหรือเปล่า เซี่ยเจิงรู้สึกตัว รวบรวมความคิดของเขาอย่างรวดเร็ว เจ้าพูดสิ ฝานฉางอี้เหลือบมองเขาอย่างสงสัย เมื่อครู่เจ้าคิดอะไรอยู่ เซี่ยเจิงพูดว่า ไม่มีอะไร ข้าเพิ่งตื่น และนอนไม่เพียงพอ จึงรู้สึกเพลียเล็กน้อย ฝานฉางอี้ไม่รู้ปัญหาที่เขานอนไม่หลับ พอรู้สึกสับสน นางไม่รู้สิ่งที่เขาพูดไปเป็นเรื่องโกหก จึงหยิบยกประเด็นขึ้นมา เขียนคำให้ข้าหน่อยสิ เซี่ยเจิงถามว่า จะเขียนคำว่าอะไร
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ